สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค Today I will offer you นะคะ about อ่ะวันนี้นะคะ จะขอแนะนำคนไทยแล้วกัน คนที่เมืองนอกก็คงได้กินกันบ่อยแล้วเนาะ อ่ะ แบบนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะ อินทผลัมนะคะ คือมันเป็นอินทผลัมพานาเมมันเรียกว่าเมจูนะคะเมเมเมไม่รู้ว่า เอาเป็นว่าอินทผลัมน่ะพันธุ์ใหญ่แล้วกันเนาะพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใหญ่ที่สุดอะพันธุ์ใหญ่นะคะถามว่าใหญ่ขนาดไหน ดูนะคะ นี่ ความยาวเนี่ยเกือบเท่าจมูกเห็นไหมแล้วก็ดูนะคะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมหาซื้อได้นะคะ แต่นะคะเทคนิคนะคะ การซื้ออินทผลัมนะคะ คือก่อนที่คุณจะกินเนี่ยค่ะ กรุณาที่ต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่าพวกนี้ dry มาแล้วถูกไหมคะ คือทำให้แห้งเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นบางครั้งเนี่ย เราก็แบบทำให้มันสะอาดก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะ มันจะทำให้เจ้าอินทผลัมตัวนี้นะคะ มีความฉ่ำน้ำมากขึ้นนะคะ เอามันแช่น้ำสักนิดนึง คือล้างเนี่ยค่ะนิดนึงหรือแช่น้ำไปนิดนึงทำความสะอาดมันนิดนึงนะคะหนึ่งสะอาดสองก็ทำให้รสชาติมันอร่อยมากขึ้นด้วยนะคะหนึ่งฉ่ำน้ำความอร่อยคืออะไรฉ่ำน้ำมากขึ้นก็หมายถึงแบบมันจะไม่แห้งเกินไปเนื้อสัมผัส texture นะคะจะไม่แห้งเกินไป แล้วเราจะได้กินอินทผลัมที่มัน happy มากเลยนะคะ ถามว่าเม็ดใหญ่เนี่ยมีความสำคัญยังไงคะพันธุ์ที่มันโอเคมากเลยก็ที่กินแล้วก็มีอิสราเอลกับจอร์แดนนะคะ เลือกเอานะคะที่กินนี้ก็คือหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตโลตัสอะไรอะไรนะคะเยอะแยะนะคะ นี่นะคะ กินให้ดูนะคะ นี่นะคะ มันใหญ่อะค่ะเนื้อมันนุ่มนะคะอาจจะเป็นนำเข้านะคะ ดูเนื้อค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อร่อย นะคะ กินได้คลายร้อนนะคะ ก็จำเทคนิคไป ได้นะคะบางคนซื้อมาแบบใหญ่มากนะคะ บอก ทำไมแบบ มันไม่อร่อยอย่างที่คิดนะคะ กรุณาเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้สักนิดนึงนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่า ฉ่ำน้ำนะคะแล้วก็ น้ำจะซึมเข้าไปข้างในนิดนึงแล้วมันจะอร่อยค่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปของโมก็โปรดช่วยกดไลค์นะคะ กด subscribe หรือกดแชร์ด้วยนะคะ เห็นไหม ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่อย่างเดียวอร่อยด้วยนะคะ อาจจะหวานไม่มากเท่า พันธุ์เล็กของอิหร่าน แต่ว่าเราก็กินหลายๆแบบลองดูนะคะ โอเค อันนี้สำหรับผลไม้อบแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ